ต่อปากต่อคำติดไฟแดงสนับสนุนโดย Nestle Ice Cream อ่าทุกคนรัดเข็มขัด
ก่อนจะออกเดินทาง
เพราะ เพราะว่านี่มันเราอยู่ในยุคของข้าวยากหมากแพง อะไรที่ไม่จำเป็น
ก็ต้องรัดเข็มขัด
เช่นการไปซื้ออย่างนี้แล้วก็ต้องเผาๆไปหน่อยอ่าออกเดินทางไปหา
ไม่ใช่
เส้นแดงใน Google Map กันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับต่อปากต่อคำติดไฟแดง
วันนี้เหมือนคณะทำบุญมากกว่า ชุดขาวจัง
อ๋อป๋อมแป๋มและชาวไฟแดงสควอนะคะก็กลับมาสร้างความวุ่นวายนะคะปรเอิกอาขี้แตกเยี่ยวแตกนะคะหลายคนรถติดกันตั้ง สามสี่ ชั่วโมงนะคะก็ไปชวนเขาคุยตลกขบขันนะคะเขาก็เยี่ยวแป๊ดลงมานะคะเปิดรถก็ไปก็ก็ขออภัยด้วยนะคะความโง่นะคะก็เลือกที่จะมากันวันนี้นะจริงๆวันนี้คือสิบเจ็ดเมษายนนะคะ
เป็นวันหยุดชดเชยสงกรานต์
ซึ่งจริงๆยัง ซึ่งจริงยังเป็นวันหยุดชดเชยในช่วงสงกรานต์อยู่นะคะกูยังไม่เห็นรถรถอะไรนะรอบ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 ตัวกูเลย
นี่คือเงา นี่แหละเงา
สวัสดีค่ะ โอ้ยขอบพระคุณค่ะวันนี้ทำงานแล้วเหรอฮะ ไปหาลูกค้าอุ้ยคุณโจวันนี้รถรถไม่ติดเลยอ่ะ คนอื่นสบายใจหนูเนี่ยเหนื่อยเลยอ่ะ ยังหาใครคุยด้วยไม่ได้เลยเนี่ยเนี่ย คุยกับคนนี้ได้บอกคุยกับคนนี้ได้นะครับนี่ขับมาจากไหนกันเนี่ย ขับมาจากตรงไหนเนี่ย ตรงไหนนะฮะ
สี่แยกเพลินจิต
อ๋อเพลินจิตแล้วขับไปถึงไหนเนี่ย
ไปโรงแรมพี่ครับ
อ๋อถึงแล้วโชคดีนะคุณพี่
ดูรายการตลอด
อยู่รายการตลอด
รายการอะไร
เออสามแซ่บ สวัสดีค่ะ ไปไหนคะคุณพี่
นี่รายการอะไรฮะ
อันไหนคะ
นี่รายการอะไรเนี่ย
ต่อปากต่อคำติดไฟแดง อ๋อก็คือไม่รู้จัก
เคยเห็น เคยเห็นเคยเห็น
อ่ะอันนี้ให้เอ่อไอติมดูดูรถก่อนเดี๋ยวมันเอาแขนลงไปด้วยขอบคุณนะคะ เมื่อกี้ให้เป็นไอศครีม Extreme Mint Choc ไปจาก Nestle นะคะอร่อยเย็นยั่วตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้ายเลยเพราะข้างล่างนี่เป็นโคนไอโคนช็อกโกแลตด้วย
อยากกินนะ
อันนี้เป็นโคนช็อกโกแลตอันนี้เราเป็นโคนโรคประสาท
ไม่ใช่ อุ้ยสยามรถติดอยู่นะ
เดี๋ยวว่าเราเราเลือกเป็นโคนช็อกโกแลตดีกว่า เนาะ Hello Hello Where you going คะ
ไม่บอกค่ะ
อ๋อ เสียงแหลมไปเที่ยวกันเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปถึงไหนคะ
ไปมาบุญครองค่ะ
มาบุญเขาก็ตรงนี้เองจะถึงเหรอเป็นพี่ๆลงเดินแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
Your friend เหรอคะ Your friend
ใช่ค่ะ my friend ค่ะ
Hello where you from คะ
Where you from นะ
Italia Buongiorno ciao bella
บองชื่อ
Bonjour ไม่คนละประเทศกันแล้วหรือเปล่าลูก Are you here for สงกรานต์เหรอ
Holiday.
For holiday เหรอ Did you splash ไหม Water you have fun splashing ไหมคะ เหรออ่ะนี่แน่นี่แน่ บายบายบายชาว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 อะไรอะไรอะไรก็มาดีมาพูดตาวิตาดาเฟรดาชาวชาวชาวอะไรอะไรอะไร สวัสดีค่ะ
รถเร็วรถกระจกกระจกสิ
สวัสดีค่ะ ไปไหนคะ ไปไหนคะ กลับบ้านบ้านอยู่ไหนอะคะ เดี๋ยวกลัวขับตามเหรอ เราขับตามได้อะไรนะ งั้นจอดลงมาคุยเลยดีกว่า ไปไหนมาวันนี้ไม่หยุดงานเหรอฮะ หยุดแล้วโธ่ไอ้บ้านขับรถปลอดภัยหัวใจเบิกบานนะ ตั้งแต่ถ่ายมาเธอหน้าตลอดสุดเลยฉันบอกให้
เอาไป
อุ้ยเขามาจากสุราษฎร์ด้วยทะเบียนเขามาจากสุราษฎร์อ่ะ
ไม่ชอบ รู้ไหมเพื่อนเป็นตำรวจเยอะตามจากทะเบียนรถไม่ยากหรอกนะ สวัสดี ไปไหนกันน่ะ ไปไปส่งเพื่อนที่ไหน เดี๋ยวยังไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหน นี่นี่นี่อ่าให้ติมกับ เอสกิโมแพนด้า แล้วไปไหนกันมาคะ พัทยา หล่อคนเยอะป่ะ พัทยาไม่รอไปวันไหลอ่ะ เดี๋ยวเปียก เป็นคนเป็นคนกลัวน้ำเราเป็นโรคกลัวน้ำอย่างนี้เหรอ เป็น ไอ้บ้าใครที่ใคร เอาไปพัทยามาไปส่งเพื่อนแล้วไปไหนมาอ้าวไปพัทยาไม่รอไปวันไหลเนี่ยผมเดี๋ยวเปียกครับอ้าวทำไมกลัวน้ำผมเป็นพิษสุนัขบ้า
เป็นเด็กดี ต่อล้อต่อเถียง
จุดหนึ่งก็คือกวนตีนด้วยจุดหนึ่งก็คือมึงอย่าเปรี้ยวกับกู
เออ
กูกัดอีตูดกูตัดกูกัดมึงถึงตายได้แน่ น้องตั้งใจจะบอกอย่างนั้นก็ได้รับไอศกรีมแพนด้าที่กัดตรงไหนก็อร่อยไปเลย เราวินอยู่ตรงนี้เหรอ มันมีอยู่คันเดียวอะ
อ๋อไปส่งผู้โดยสารได้ไหม
ไปแบบ ศูนย์วัดศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ทำไมครับ
คิดตังค์อะไร
ไปส่วนมากเขาจะเหมาเอาถ้าไปถ้าไปกลับส่งเอกสารอะไรก็ห้าร้อย
เหมา ห้าร้อยถูกจังแต่เอกสารเป็นแบบเป็นแบบพัสดุได้ไหมส่งแบบพัสดุได้ไหม
นะ
เช่นแบบว่าซากลูกน้องซากศพลูกน้องอย่างเงี้ยหนึ่งหนึ่งคน ได้นะแต่เดี๋ยวแต่หนู
โอ้ไปไม่ไหวครับ
แต่หนูห่อให้อย่างดีนะ
โอ้ไม่ไหวครับ
แล้วก็รัดรัดเอวนี่ไปอย่างเงี้ย
โอ้โอ้ไม่ไหว
ไม่เอาเหรอ
ต้องสับเปลือมาขับวินมอเตอร์ไซค์ถึงจะไปได้
อ่ะเราคนนั้นกันนี่ ต้องเห็นแล้วต้องก่อนเดี๋ยวเขาตกใจว่าว้าย ศพลูกน้องแบบฝากศพลูกน้องไป
แฟนอยากคุยด้วยอะครับ
โอ๊ย อ๋อเหรอคุณพี่ถอย อ่าพี่ถอย
อยากคุยด้วย
ประเสริฐแท้
อยากคุยด้วย
เรามาคุยสิ
เป็นไงครับสบายดี
ไปไหน สบายดีค่ะไปไหนกันมา
ไปกินข้าวมาครับ
วันนี้หยุดงานมาน่ะ
ไม่หยุด
หล่อแล้วไปกินที่ไหน
ไปกินที่ปทุมเลยครับ ไกลมาก
ไกลมากปทุมมีอะไรกินคะ
มี
ก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอ ก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอ
ไปกินริมน้ำเจ้าพระยาเลยครับ
หรอแล้วไปกินอะไรเต่า
กินหลายอย่าง
แล้วก็พวกเรือเกลือผมเรือทรายผมก็ไปกินเรือทรายกันมา แล้วนี่กลับไปถึงไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปวงเวียนใหญ่ครับ
เหรอไปทำอะไรอ่ะเมอรี่คิงก็ปิดไปแล้วนะ
ไปส่งบ้าน
โลกกลับบ้าน แล้วบอกอะไรอยากห้ามโกรธแล้วนะ
เพราะอะไรครับ
เราอยากให้เธอเป็นแค่พี่น้องกัน
เพราะอะไรอะครับ อยากถ่ายรูปอะเซลฟี่ได้ป่ะครับ
ได้
ที่เราจะคุยกันไปเรื่อยๆเลยใช่ป่ะ
กูก็
ว่าเห็นข้างหลังแล้วแบบดีใจมาก อุตส่าห์ไปวนรถรอ
จริงเหรอ ก็ไปวนรถรอเนี่ยอ่ะอ่ะ
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอา รับนะยื่นมือออกมานะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดี
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โหน่ารักจังเลยไม่อยากก็เป็นแฟนกันเลยอยากอยากได้อยากได้ตัวผู้หญิงอะ
ใช่เราเราแมนแล้ว
รู้สึก ผิวพรรณอะโหผิวพรรณสวยแบบผิวดีไงโห
ขาวสวยใช่ไหม ได้สิ
โคตรเนียนเลย
เดี๋ยวนี้พูดไม่ คุณ
เราแมน
เล่นบอย เราไปโดนใครทำร้ายมาหรือเปล่าคุณพ่อ
บอยนะ
พ่อ ความรัก
แม่เอ้ยไม่น่าเป็นแฟนเลย
โอ๊ย ต่อไปนี้ต้องเรียกว่าคุณตาแทนยาย
จอ ข้ามถนนนะข้ามทางม้าลายสิยะเธอ
แน่นจะถึงแล้วเนี่ยมาลาย
อะไรนะก็เดินไปอีกหน่อยนึง
โอ้ย อะไรเนี่ย
โจเอฟโจเอฟไปไหนกันน่ะไปไหนอ่ะ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตฝั่งนี้ไม่มีเหรอพ่อ เอาเหรอ
อะไรก็ไปเดินข้ามทางม้าลายไป โอ้เราจะชน
ไปไหนแจ๊ กลับบ้านไหนอ่ะ แม่แม่กระเทยกระเทยกวนประสาทหนูกี่ขวบแล้ว คนไทยป่ะเนี่ย เอา
นี่ขี่ไปขี่ไปแล้วขี่ไปแล้ว
เอาไอติมป่ะเอาไอติมป่ะ
อ่ะให้น้องก่อน
อ่ะรับรับรับ ชวนคุยไม่คุยเลยนะพอยื่นไอติมไม่ละเออ กลับไปไหนจ๊ะ บ้านอยู่ไหนจ๊ะ กี่ขวบจ๊ะ ไอติมอะ ไปไหนคะคุณพี่
อ๋อรัชดาครับ
โอ้ไปไกลจังเลยไปทำอะไรคะโปเซดอน
ไม่ไม่ไม่มีลูกค้าครับ
อะไรนะคะ
มีลูกค้าครับผม
เอามีลูกค้าอย่าพูดอะไรแบบนั้น
จ้ะ
ไปส่งลูกค้าที่โปเซดอน
ไม่ไม่
เอ้ยเบื่อที่รัชดา
ใช่รัชดาทานข้าวครับ แล้วทำอะไรกันนะครับ
อันไหนคะ
ทำอะไรกันครับ
ช่วงนี้เบื่อรถมันติดก็เลยชวนคุยดีกว่า
ช่วงนี้ไม่ติดนะ
วันนี้ไม่ติดอารมณ์เสียมาก
วันนี้ไม่ติดอารมณ์เสีย
ใช่ชอบให้มันติด และมีคนคุยด้วยเยอะๆติดแน่นๆชอบแน่นๆฟิตฟิต
ติดแน่นๆว่าไป
หมายถึงรถแบบขนาดพอดีคน
เครื่องแรงๆแน่น
เครื่องแรงๆแรงๆพุ่งตรงๆ แบบลูกค้าไม่เห็นว่ากำลังคุยกับข้างนอกอยู่ลูกค้าก็ได้ยินแน่นๆฟิตฟิต แรงๆพุ่งตรงๆเอากูไปก่อนเลย ชาวไทยหรือเปล่าคะ
คนจีนจะไปทานข้าวกับพ่อแม่
อ๋อ你好我很高兴认识你开封有个包青天，天天如这，天中天，我喜欢去大便พูดถูกไหมฮะ พูดถูกแต่ไม่ แต่มันไม่ดีอ่ะ ก็อีกตอนสอนเรามาอย่างเงี้ย
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน สายฟงโยกเป่าชิงเทียน เจียนเจียนหูเจิงเจียนจงเจียน แต่แต่เจียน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 ว่าเจ้าเธอมาหัน กันบ่อย โอ้ยอีดอกถ้าไม่อยู่ในฟีรีส์ของบริษัทเราก็เป็นคู่จิ้นไปแล้วค่ะ ก็เป็นฟีนแบบเปลี่ยนเพื่อนด้วยไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไปไหนกันคะ กลับมาวันนี้ทำงานเหรอ บ้านอยู่ไหน แถวนี้คือตรงไหนอะร้านแซ่บเสด็จนี่เองก็คือร้าน ตายแล้วใกล้จังเลย แล้วมาจากที่ไหนคะเนี่ย รู้จัก ทิสโก้โลตัสนะ
แค่นี้นะวันนี้
ไม่ได้ไม่ได้เหรอ ไม่นี่แล้วทิสโก้โลตัส ขับไปถึงไหนจ๊ะ
ยังไงฮะ
จะวนไปทางไหน
ตรงไป
ตรงไปตอนนี้ยังไม่มีผู้โดยสารเหรอ
เอาปิดไฟว่างไว้
ไม่ว่างเหรอ
ปิดไฟว่างไว้ละไม่ได้รับคน
ปิดไฟว่างไว้เอาไม่รับลูกค้าแล้วเหรอ
จะไปกินข้าว
อ๋อรถไปคืนแล้วเหรอ
ไม่ไม่จะกินข้าวพัก
อ๋อดีไม่รับก็จะเปิดไฟนะคุณพี่นะว่าหนูเสียใจ บางครั้งหนูกวักแล้วคุณพี่ไม่ไปจอดอ่ะหนูเสียใจอ่ะ บางครั้งหนูนั่งซุดลงไปกับพื้นอ่ะ แล้วมือปิดหน้าแบบทำไมไม่รับอ่ะ
คนนี้เขาขำคนนี้เขาขำ
เข้าใจพี่ใช่ปะ เข้าใจใช่ปะ เย
เย้
้ วนกันจนกระเพาะปัสสาวะนั้นนะคะ
อักเสบ
อักเสบเพราะว่ากว่าจะ
บวมเป่งแล้วเนี่ย
ปกติคือกระเพาะปัสสาวะจะอักเสบเพราะว่านั่งอยู่ในรถกันนานนะคะวันนี้กระเพาะปัสสาวะเพราะว่าวนกว่าจะเจอถนนรถติดนั้นโอ้โหนานเหลือเกิน อ่ะเนี่ยอ่ะก็รู้สึก happy เหมือนเดิมนะทำให้คนที่เขารถติดนะอ่ะได้ยิ้มออกได้หัวเราะได้เอิกอากมีอะไรพูดคุยแหละคนขับรถคนเดียวนะแล้วก็นั่งคุยกับแม่ซื้อในรถนะ
ใช่
ก็จะเบื่อได้ถูกต้องนะคะแต่ว่าวันนี้ at the end แล้วสุดท้ายแล้วนะคะเงินรางวัล สามพัน บาทจากเนสเล่นะคะเราก็มอบให้กับคุณพี่คนที่เอ่อ
ผู้ชายคนนั้นคุณ
คุณน้องคุณน้องเสื้อขาว
ผู้ชาย
น้อง
คุณน้องผู้ชายคนนั้นซึ่งใส่เสื้อกีฬามาแล้วไม่ยอมบอกว่าไปไป
กล้ามใหญ่
ไหนบ้านอยู่ไหน
ไหน
ๆบ้านอยู่ไหน
แต่ว่าจมูกโด่งแล้วพอเอ่อไฟแดงปุ๊บก็รีบดิ่งออกไปอีกทางหนึ่งเลยนะคะโดยไม่ให้ข้อมูลอะไรกับเราใดๆเลยแต่เราต้องยอมรับว่าหน้าตาเขาหล่อจมูกเขาก็ดูสันเป็นปมเส้นผมเส้นผ่มก็ทำไฮไลท์กระเป๋าก็
ใช กระเป๋าก็ก็ได้กางเกงก็ยีนดีว่าเรียงลำไยคิดดูให้ดี
กางเกงก็ยีวายจะเรียงน้ำยาย ถึงเขาจะไม่คุยกับเราถึงเขาจะไม่ชอบเราเรายังถือคติในการดำเนินชีวิตของเราว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยเงิน
ก็เอา ใช่
อ่ะถ้าเกิดว่าเห็นตัวเองหรือญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะเห็นว่านี่เป็นเพื่อนเรานะบอกให้เขาแจ้งตนกลับมาที่เอ่อ
อ่ะ
Facebook Fanpage ของ GMMTV นะคะ
แต่อยากให้เขามารับที่บริษัทมากกว่า
ก็เดี๋ยวติดต่อก่อนแล้วก็ค่อยไปรับตรงมารับที่ศุภาลัยก็ได้
เอ้
มาที่ศุภาลัยอโศกดินแดงก็ได้
ย
ขอขอบคุณ Nestle ไอศครีมด้วยนะคะ ไปกลับเดิกกันพวกเรา
เช้าเช้าเช้าอารีอารีอารี
พุทธดีดาโบ
อารีดาดา ดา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 เช้าเช้าเช้าอารีอารี
ลาปัจจโยลา ใหม่ไอศครีม Nestle Extreme Mint Choc อร่อยเย็นยั่ว